ปอนเจ็ดผู้เดียวมันซะ
เดี๋ยวให้ทางร้านติดต่อ TikTok Thailand อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ให้มักชาลีมันปอนเจ็ดผู้เดียวซะ
เป็นช่องก็ได้ ขอบคุณนะคะ
คุณก้องครับผมขอความช่วยเหลือหน่อยครับเศร้าครับพี่น้องครับ ให้กูมีชีวิตเป็นของกูเนี่ย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
กูเป็นนักร้องได้สูกูบ่แม่นเปาวุ้นจิ้นสูสิมาร้องทุกข์หยังกับกูอยู่นี่ไผทุกข์ไผยากสูก็ไปเคลียร์ชีวิตเจ้าของเองในตัว บัดกูอยากซอยกูจังซอยซะตัว อันนี้ข้อความใน Facebook กูบ่มีหยังเลยโอ้ยใน TikTok กูบ่มีหยังเลย I love TikTok I love TikTok I love TikTok ข้อความใน TikTok กูบ่มีหยังเลยขอแต่ความช่วยเหลือมึงคือว่ากูเป็นสารไข่ฟงติ
ฝากติด
หาเงินมาสิมาใส่หนี้นอกระบบให้มึงน่ะบ่สันดาน
เขาคงส่งตัว
ไปปั่นบาคาร่ามาเงินเบิดมาชีวิตผมแย่ครับถ้าผมให้พี่ พี่คือความหวังสุดท้ายของผม ถ้า มื้อนี้ส่งมาติดหนี้นอกระบบ สวัสดีค่ะหนูบังเอิญไปติดหนี้นอกระเบิดพุ่นน่ะบังเอิญ <laughs> แม่งคนเฮา
ไม่สะดวกตอบ
บังเอิญไปติดหนี้นอกระบบ
ให้หน่อยนะ
800,000 ก็เลยส่งข้อความมาบอกอ้ายเนาะบังเอิญติดหนี้นอกระบบ 800,000 พี่คือความหวังสุดท้ายของครอบครัวหนูถ้าพี่ไม่ช่วยหนูหนูจะฆ่าตัวตาย ก็ด้วยความเป็นก้องห้วยไร่เนาะ
พูดขอไม่ได้
ก็เลยตอบไปว่า บัดมึงว่าชิหีจักแตกทำท่ามาเตือนกู
คอตอตอน่ะไม่ได้จริงๆ
กูก็เลยบอกว่าขอให้ โชคดีกับโลกหน้านะหวังว่าโลกหน้าจะ ไม่มีที่ให้มึงยืมหนี้นอกระบบว่ะ พี่น้องครับมันบ่แม่นแนวซ้ำเติมกันดอกแต่ว่ามันก็บ่แม่นแนวที่สิเอามาให้กูรับผิดชอบ จักแม่นลูกอีห่าใดเนาะกูสิไปฮู้นำมึงซะบ่ บ่เคยพ้อกันจักเทื่อ ยืมเงินมาไปใช้ผู้เดียวติดหนี้มาคักๆมาให้กูซอยเพราะว่ากูคือความหวังสุดท้ายเพิ่นว่ามึงคิดว่ากูเป็นพรรคความหวังใหม่บ่ ห่วย แต่ขนาดยาสีฟันกู ยังขายบ่ออก <laughs> ขายของบ่ออกวันนี้ <laughs> คนนี้มาแล้วฉันแอบรักเธอฉันแอบรักเธอ คนนี้มาแล้ว 800,000 ว่าปาน800กูมาศูนย์แท้ ขอให้โลกหน้าไม่มีหนี้นอกระบบให้เธอยืมนะวะ มึงก็โพดเว้ยส่งข้อความมาหากูมีอะไรให้ช่วยครับเพิ่นว่า เว้าคือกูเป็นสารไข่ฟงเป็นร่องทุกข์เว้าคือกูนี่เป็นหม่องบรรเทาทุกข์ผี ให้กูมีชีวิตเป็นของกูนะแม่เว้ยเห็นว่ากูใจดีก็ได้ก็เกรงใจกันนะแม่อย่าให้กูสูนนะ ค่อยๆคืน <laughs> ขายขี้บ่ออกบักล่ะ ลูกสาวไปไหนคะทำไมพี่ก้องหล่อกว่าชาลีกูหล่อกว่าบักชาลีมาแต่โดนแล้วสู เนี่ยมาเห็นกูซื่อๆดอก เห็นว่าเป็นลูกเคิงในเจ้าหน่อยก็คือว่ามันหล่อ โตจริงหนากูว่ามันหลุมอุกกาบาต ครีมทาหน้าจักพ่อหน้าจักเทือบ่บุ คนหล่อจริงนะพูน บัก ยูโร ยศวัฒน์ เข้มหัสวีร์น่ะหล่อจริงอะนะหล่อเนียน หล่อแบบหล่ออีหลี แต่บักชาลีสุดน่ะสกปรกกูบอกเลย ปีนึงจักอาบน้ำพอ3เทื่อบ่บุ ครีมทาหน้าจักถึกหน้าจักเทื่อบ่บุ <laughs> เฮ้ยลูกสาวอยู่นี่เด้
โอ้ยอ้ายซักเว้าอยู่อย่าฟ้าว
โอ้ย เด้ หาลางคนบอกเข้าใจนะครับมันกำลังทุบหมอยอยู่ โทรหาลูกก่อน คนถามหาลูกหลายนะครับ อย่าว่าเด้อกำลังเรียน น่าจะกำลังเรียนครับ พระเอกทุบหมอยอยู่บัดนี้ บุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ นี่ว่าขาเวลาซะก่อนอีกชั่วโมงนิดๆนะครับก็จะออกไป ดูฟุตบอลครับ ผมเล่น3 ทุ่มมื้อนี้ เป็นวงเปิดให้คุณไมค์พัชรีเพิ่นเบอร์ใหญ่เพิ่น ไอ้ครับสมัครทีมงานเจ้าเนี่ยครับ ตอนนี้ รถตู้กูก็3คันล่ะ แต่ญาติกูก็ประมาณ17คนล่ะมึงมาอีกก็มาเป็นภาระกูอีก แต่อยู่นี่ก็บ่เป็นประโยชน์เพราะตายล่ะเอาไปบ่อื่นก็บ่ได้ญาติมันเป็นภาระสังคมก็ต้องเอามาเลี้ยงเป็นทีมงานเจ้าของ เฮ็ดงานว่าแม่นคนป่วย เงินเดือนว่าแม่นนายพล มีแต่ลูกแต่หลานเจ้าของอยู่นี่ เก็บของก็เก็บบ่เป็น สายแจ็คสายไฟไปงานเฟสติวัลเอามาเบิด สายแจ็คบิ๊กองบิ๊กแอด สายแจ็คเรโทรสเปซเก็บมาเบิด ใครแน่แต่ก็หูจักกันถ้าบ่หูจักกันก็เจ้าก็จับกูแล้วข้อหาลักทรัพย์ มันยังสิมาเป็นอีกบ่ ทีมงานกูนั่นน่ะ คุมื้อนี่ ลูกเต้ากูเรียนบ่จบจักคนลูกหลานกู คือแต่ว่ากูเป็นนักร้อง เรียนจบไปก็บ่ได้เป็นครูดอกไปหาแบกกองซอยนักร้องพุ่น ได้เงินหลายเพิ่นว่า แม่งมันนี่พ่อแม่ก็บ่สั่งบ่สอนเอาแต่ลูกแต่เต้ามาฝากไว้นำกู ทิ่มก็บ่ได้ ข้าทิ่มก็สิว่าเห็นขี้ดีกว่าไส้
เราห้ามใช้คำว่า
พี่น้องเอ้ย
ลองนะ
เยอะ <laughs> เยอะ โอ้ อย่ามาฝากชีวิต ความหวังไว้ที่ฉัน แยกกันอยู่ได้ไหม แฟนเพลงที่รักของผม ขอคำอวยพรวันเกิดนะครับ บ่มี มึงเกิดจากความเงี่ยนของพ่อกับแม่มึง มึงต้องไปขอกับพ่อกับแม่มึง บ่ได้เกิดจากความเงี่ยนของกู กูบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง ประเทศเขาเจ้าจนส่งยานอวกาศฮอดอันดาวอังคารเหรอ ประเทศกูยังมาจกตากันยามไข่เจียวทอด นักร้องบ่ร้องอวยพรวันเกิดให้ กูงึด มึงอยากดราม่าก็ดราม่าโลด ลิฟต์เท่านั้นน่ะสิเอากูลงได้นั่นน่ะ บ่ต้องมาแบนกูดอก ขนาดกูพยายามแบนเจ้าของแล้ว กูยังแบนเจ้าของบ่ได้ เพราะกูรักตัวเอง <laughs> แล้วแต่ครับผม กูบ่ได้ซี้นำ มีแต่พ่อแต่แม่มึงซี้พุ้นน่ะ อวยพรกันเอาเอง วันเกิดไผก็ได้ กูบ่ได้มีศีลมีธรรมปานนั้น เป็นหยังกูอวยพรวันเกิดแล้วมึงสิประสบความสำเร็จบ่ ถ้ากูอวยพรวันเกิดนี่มึงสิเหาะบินเวิร์มเวิร์มคือจั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนโตนี่บ่ พูดคำหยาบไม่ได้ ไลฟ์บินเด้อ โอ้โธ่ มึงเพิ่งเข้ามาบ่ <laughs> มึงเพิ่งมีเน็ตบ่ มึงว่ากูเว้าม่วนจักเทื่ออยู่บ่ แข้วขาวมาก บ่ขาวจั่งใดเนาะ คนฮู้จักรักษาความสะอาด ผู้ให้เกียรติก็ว่า เอิ้นว่าแข้ว พูดคำหยาบไลฟ์ไม่บินเหรอ เนี่ย กูฮู้คำถามเนี่ย หลายคนแม่งก็ตั้งคำถามอยู่ ผู้ลางคนแม่งเว้าหน่อยๆ แม่งเสือกบินเบิด แต่กูแล้วแต่สิเว้าหยัง จนเขาว่า TikTok เก็บคนแบบกูไว้จะเฮ็ดหยัง โดยที่มึงบ่ฮู้ว่าเจ้าของ TikTok คือใคร ทุกคนครับ ที่จริงมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาอวดอ้างกันหรอกครับ คำถามนี้มันไม่ใช่คำถามแรกนะครับ จากคนที่สงสัยว่า เป็นหยัง TikTok ผมคือบ่บินจักเทื่อ ทุกคนรู้ไหมว่าเจ้าของ TikTok เป็นใคร อ่ะ ถ้าทุกคนรู้นะ พิมพ์บอกผมหน่อย เพราะผมก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆ แล้วผมเป็นเบาหวาน ผมเป็นเบาหวานครับพี่น้องครับ แม่งหัวเข่ากูลั่น สิฮู้หยัง ขนาดความกูยังบ่ฮู้จักเนาะ กูนี่บ่ฮู้จักความ ตั้งใจฟังตั้งนาน ไม่ได้สาระอะไรเลย โธ่ มึงกดติดตามก้องช่องห้วยไร่เพื่อมาเอาสาระ มึงคิดว่ากูเป็นนักวิชาการบ่ หือ แต่หาลางเทื่อนักวิชาการก็เว้าไปทั่วคือกันล่ะ มนุษย์มันเกิดขึ้นจากอารมณ์เบิดนั่นล่ะ มักอันใดก็ย่องอันนั้น บ่มักอันใดก็ด่าอันนั้น อ้างตัวเจ้าของเป็นนักวิชาการไปซั่นล่ะ ฮู้เบิด บ่ฮู้อย่างเดียว บ่ฮู้ตัวเจ้าของว่าเจ้าของกำลังอยู่ในความรักโลภโกรธหลง มักผู้ใดก็ย่องผู้นั้น ในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการ แม่นผู้ใดให้มึงเป็น ตั้งตนเจ้าของ กูนี่เป็นนักวิชาการ การหยังวะ การเว้าไปเรื่อย <laughs> นักวิชาการละคร ถ้าขึ้นเวทีตอนไหน ฝากแซวสาว โอ้ย เซา บักห่านี่มาตามกูมาตั้งแต่หม่องหนึ่งพู้น มึงคิดว่ากูบ่ฮู้จักภาษาบ่ มึงคิดว่ากูมาบุรีรัมย์เทื่อแรกบ่ ให้กูเว้าคำลามกแล้ว ร้องแล้วแทนที่กูสิได้มาพักผ่อน ตำรวจก็เอิ้นกูไปให้ปากคำแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน คิดว่ากูโง่บ่ สวัสดีก็สวัสดีตั๊ว ส้มโจ้ยบ้านมึงบ่แปลว่าสวัสดี บ่ต้องมาสอนกู กูยังแพ้เสียงในหัว <laughs> ปานบักอันแน็กชาลีมาตอนนั้น จำได้บ่เบล เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ที่มันไปสนามเฮาละ เอามันมางานนั่น อยู่บุรีรัมย์อะนะ สีกันบ่ <laughs> สีกันบ่ เพิ่นจักทีบจักแดน เว้าไปตัวทีบ โอ้ย กูว่าอย่าเว้า อย่าเว้า มันบ่แม่นแนวเว้าซั่น เฮาอุตส่าห์สอนมาให้ธรรมะธัมโม สูมันซื่อเบิ้ล สูเวลาสูอยากเล่นมุกน่ะ สูต้องเอิ้นเบิ้ล บ่แม่นเปิ้ลครับ เปิ้ลน่ะพ่อเฒ่ากูครับ บ่ได้ขายยาสีแข้วบ่ บ่ขายครับมื้อนี้ แข้วกูขาวแล้ว มื้อใดแข้วกูเซาขาว กูจั่งสิขาย กูซัง ซุมมาบอกกูว่าเฮ็ดวีเนียร์แข้วขาวแล้วมาตั๋วขายอันยาสีฟัน ยาสีฟันมันเฮ็ดให้ฟันสะอาด เออ คันมึงเนี่ย
เฮ็ดวีเนียร์แล้วแปรงฟันบ่ได้บ่
บ่ได้ เฮ็ดวีเนียร์แล้วแปรงฟันบ่ได้ ย้านแต่กูได้ดี เอ้า คือเมื่อยแท้วะ ลงไลฟ์บ่ว่าคนเบิ่งหลายโพด
คนดูเท่าไหร่
คนเบิ่ง 3,000 ถ้าพี่น้องบ่อยากให้ผมเซาเว้า กดหัวใจผมรัวๆให้ฮอด 100,000 หัวใจดูครับพี่น้องครับ ตอนนี้หาก็ได้ 87,000 85,000 ตั๋วแต่เมีย <laughs> บางหนึ่ง 3,000 เนาะ ตอนนี้ 2,800 ลดลงมาด้ำร้อยกว่าหนึ่งก็ให้กูเว้าในกูว่า ห่วย ตัวเลขมันคลาดเคลื่อนตลอดเวลาล่ะ คือเมื่อยแท้วะ อ้ายมีคิวมาหนองบัวบ่ บ่มีครับ โอ้ พี่น้องซอยกันกดหัวใจ เออ คันหัวใจหลายคนก็เข้ามาเบิ่งหลายอีหลีตัวนี้ แม่นเนาะเบล แม่นบ่
อะไรนะ
เวลากดหัวใจเยอะๆ แล้วคนเหมือนมองเห็นเยอะ
ใช่ ต้องให้เขาแชร์ด้วย
ฝากแชร์นะพี่น้อง
แชร์แล้วก็ไปลบทีหลังก็ได้นะ
แชร์แล้วจั่งลบทีหลังก็ได้ ให้ผมได้หน้านะ ผมอยากมีคนเบิ่งเกิน 5,000 คนครับพี่น้องครับ แม่นครับ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ครับ อ้ายบ่มาพัทยาบ่ครับ ไปเฮ็ดหยัง บ่แม่นบ้านแม่กู ขนาดสกลกูยังบ่ค่อยมีเวลาไปบ้านพ่อบ้านแม่กู อ๋อ เขาถามว่าบ่มีงานบ่ ขอโทษ ขอโทษครับ <laughs> หั่นล่ะ แฟนๆ เพิ่นก็พิมพ์หน่อยเนาะ ก็นึกว่าแม่นเพิ่นถามว่า คือบ่ไปพัทยาจั่งซั้นนะ ก็เลย ผมก็แพ้เสียงในหัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ อ้ายบ่ว่างบ่ครับ คนมีงานบ้านมึงบ่มาไลฟ์สดด่าคนอยู่นี่ หึ ก็ยังว่ากูว่างตัวตอนนี้ แชร์เข้ากลุ่มคนเลี้ยงงูสิงให้ผมให้เด้อครับ ปากไวใจเร็ว <laughs> เออ บักนั้นไปไสวะ เมื่อคืนนี่บักจินมาแม่ บักจินในเวอร์ชันซูโม่ อ้วนตันสั่นกลมนมแหลวแข้วว่อง บักจินนะ ตัวเห็นมันหรอบ่
อืม
อ้วนตันสันกลมนมแหลวแขวว่อง <laughs> โอ้ยบักจินเวอร์ชันซูโม่
เออช่องพ่อไม่โดนจริงๆว่ะ
หืม
คำว่า คำว่าอัน ไม่ได้ เมื่อวานพูดกับเจนนี่อะไรวะอุ อ้ออะไรเงี้ย ไม่ได้
แชร์เข้ากลุ่มคน บัญชีจินโดนแบนกูถามเนี่ยมีอันใดเนี่ยมันบ่ถูกแบนบักจินนะ
มันเรื่องแปลกบ่
มันเป็นเรื่องแปลกมึงใดกูถามเนี่ยมึงเบิ่งกิริยาลูกๆมึงดูน่ะ
มันเป็นเรื่องแปลกใหม่บ่นี่
เป็นเรื่องแปลกใหม่มึงไงกูถามเนี่ยบักจินบ่ถูก TikTok บล็อกนี่กูถามเนี่ย <laughs> ข้อเสียของมันคือมันบ่ได้เป็นลูกรัก TikTok คือกูนี่เห็นบ่ เฮ็ดมาหมื่นอันก็ถูกบล็อกหมื่นอันกูบอกเลยลูกสูนั่นน่ะ มีทางเดียว คือต้องกินยาระงับประสาท เพราะนั่น เนี่ยย้อนสู่แช่น TikTok กูเข้าไปในกลุ่มคนเลี้ยงแมงงอดแล้วตอนเนี้ย ก็จังว่ามันบ่ไปใส่นี่ ส่วนสตอไม่ควรกินกับนมลา <laughs> แสดงว่าหมอนี่มาแต่นครศรีธรรมราชนี่ เซเว่นแจนนี่แม่นบ่นี่ ส่วนสตอไม่ควรกินกับนมรา กูคือเมื่อยจังวะ เศร้าบ่เฒ่าเอาครีมมาขายดูมา เฒ่า
มียาสีฟันเนาะ
บ่ ยาสีฟันขายดีโพดขายครีมดีกว่า เอากระปุกเล็กนะแม่ เซ็ตเท่าไหร่15 กรัมเหรอ
ฮะ
เนี่ยมันมีเซ็ต15 กรัมเนี่ย
เจ็ด
เซ็ต 7
พ่อยังไม่เคยขายของหนูไงอันนี้
มันต้องเพิ่มใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนั้นมันต้องทำยังไงบวกสินค้า
กดบวกแล้วก็พิมพ์
ตลาดสินค้า ถาคณิตนี่
อันนี้
ธานิต้าคอสเมติก อ้าว
พิมพ์ถาคณิต เห็นตัวครีมก็กดเข้าไปดูหน้าร้าน ถาคณิต
ถาคณิต นี่เด้นี่
7 กรัม
นี่บ่
สามเออนั่นแหละ
เพิ่ม โอ้ขายไป 3,000 ชิ้นแล้วนะ
ตะกร้าสองเลยนะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเค มา
เล็ก
พี่น้องครับมาขายครีมบัดนี้ กดตะกร้าครับผมทุกคนครับ นี่เลย ทำไมผมถึงหน้าใสเพราะผมใช้ ครีมมาลองของแม่เบลครับ ครีมกลางวันและครีมกลางคืนนะครับครีมกลางวันช่วยล้างสารพิษ นะครับ ทำให้หน้าสมดุลพอหน้าเราสมดุลแข็งแรงเสร็จปั๊บเราก็ใช้ครีมกลางคืนทำให้หน้ากระจ่างใส นะครับไม่มีพาราเบนไม่มี พารากอนไม่มีพาราลิมปิก ไม่มีพาราเซตามอล โอ้ผู้ใดว่าคือให้อันนี้ดีเท่าวะ ให้หมวกดีเท่าวะ โอ้พ่อใหญ่ดิว เอาเงินมาเปย์คนรวย คือเท่เท่าวะ นี่เอาเงินมาซื้อครีมนี่เจ้าของได้ประโยชน์ ข่อยก็ได้ประโยชน์นำ นานๆเห็นคุณก้องหล่อขนาดนี้ ผมบ่ค่อยแต่งหน้าครับที่เนี่ยพอเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมาผมเลยคิดว่า เอ๊ะ เขาควรแต่งหน้าวะอย่างน้อยก็เป็นการให้เกียรติ ให้เกียรติใครวะ กดตะกร้าดีกว่าครับพี่น้องครับเนี่ยสองอันเลยครับผมแบบทดลองใช้นะครับ ทำกับทดลองใส่แหละ
ไม่ใช่ทดลองเซตเล็ก
เซตเล็กต้องใส่ว่าเซตเล็ก แบบกลางวันกลางคืนครับเซตนี้นะครับ7 กรัม โอ้พี่น้องซอยกันกดตะกร้าครับพี่น้องตอนนี้ขึ้นฮอตหนึ่ง บอดาครับเดี๋ยวตะกร้าปิวครับ หักแพงพี่น้องครับผม บอดาไปทั้งสิ้นครับ ซอยกันซื้อเนี่ยแหละครับผม โหลนทองคำ เอา นะครับ ทาแล้วปากสีเศร้าเหม็นบ่เศร้าครับผม หน้าใสครับ มันหน้าใสยังไงฟิลเตอร์ นี่ เบิ่งที่ละนี่ เฮ้ย กู no filter นี่วะ ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า ยังก็จะเบาหน้าบ่ใส นี่ อันนี้ฟิลเตอร์ผู้หญิง นี่ no filter นี่ เป็นไง ใส่ครีมครับเลยหน้าใสแต่ฟิลเตอร์ก็เฮ็ดให้หน้าใสเพิ่มขึ้น กดตะกร้าเลยนะครับครีมของเรานะครับครีมมาลองครีมแม่เบลนะครับ มาเดี๋ยวให้แม่เบลบอกสรรพคุณ มาแม่มา
ต้องผมบอกก่อน ใครที่อยากได้ความกระจ่างใสที่หน้ากดได้เลยนะคะจริงๆอ่ะถ้าเรา สามารถโพสเขาเรียกว่าอะไร before after ได้อ่ะ คนจะตัดสินใจซื้อเร็วกว่านี้หรือว่าใครที่เคยเจอเบลตัวจริงเขาก็จะตัดสินใจซื้อแบบได้เร็ว เพราะว่าใน TikTok อ่ะมันพูด สรรพคุณหลายอย่างไม่ได้ กดเข้าไปดูรีวิวก็ได้นะคะ
ผิวแพ้ง่ายใช่ไหมคะใช้ได้ไหมคะผิวแพ้ง่าย
ตัวสีชมพูอ่ะมันช่วยในเรื่องของแก้แพ้นะคะทุกคนใครที่หน้าขึ้นผดขึ้นผื่นนะคะสีชมพูเขาจะช่วยในเรื่องของการล้างสารก็คือใครที่ไปใช้ครีมที่มีสารมาตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของการล้างสารจะบอกว่าเซตนี้ปกติอ่ะ15
ครับผม
กรัม15 กรัมกระปุกกลางมันจะเป็นแบบ เซตละ750อันนี้ทำมาเซตเล็กเซตเล็กอันนี้2ชิ้นตอนนี้ในตะกร้า380
กินลูกต่อกับนมรา
เพราะว่าเมื่อกี้แบบขายดีมาก 9.9 นะคะ 9.9 ขายได้แบบ
เอาแม่เอาขาย เงียนเว้ย
เฮ้ยได้อยู่นะ
ว่าไม่ยังเงียนแล้วอยากสีแล้ว
ดูก่อนดูก่อนได้เท่าไหร่
ซ้ำนี่ก่อนแม่
เฮ้ยได้อยู่ตั้ง5 บ้าน